เอาละครับสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Not Actually a Hero นะครับ เป็นเกมในเรื่องเกมหนึ่ง ซึ่ง Underworld Office ที่แคสไม่จบเพราะว่ามัน เออบทสนทนามันเปลี่ยนกลายเป็นผมผมคุ้นๆ ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนหรือยังอะนะ แต่ลบไป <laughs> มันกลับไปเล่นเดิมไม่ได้ <laughs> โอเค งั้นเรามาเปิดซีรีส์ใหม่คือ Not Actually a Hero แล้วกันนะครับ ไม่รู้มีซับไทยหรือเปล่าโอ้ มีตัวแค่สิบ แย่แล้ว นาฬิกาปลุก <laughs> แวกแวกแวกอ๋อ อุ้ยขนตางอนเชียร์ตัวเรา ไลลี่ ฉันยังไม่ลืม ฉันยังลืมตาไม่ขึ้นเลยฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อะไรวะ ทำไมมันต้องเริ่มมาโดยการที่ตัวเอกเนี่ย มัน มัน มันถามว่าตัวเอกเป็นใครวะ ผมงงมากเลย เออ ก็เราก็คือไลลี่ไง แต่อยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ลุกจากที่นอนได้แล้ว กินข้าวเช้าก่อน ค่อยไปนะลูก ขออีกห้านาทีนะแม่ เฮ้ย เดี๋ยวสิ แม่เหรอ แย่แล้ว เอาเถอะ อย่างน้อยก็ทำให้ตาสว่างก่อน คงถึงเวลาต้องทำตัวให้ชินแล้วสินะ ปิ้ง วิทยุ รายการอะไรวะ ฮีโร่เหรอ ระบบความคุมทำงาน ตรวจสอบรูปแบบเสียงพูดเพื่อดำเนินการต่อ ให้เอาละนะ กับรหัสตัวแทน บี สิบสอง ออนไลน์ อะไรวะผม งงวะ งงและ งงและ อืม รหัสตัวแทน บี สิบสอง ออนไลน์ สายลับ บี สิบสอง ยืนยันรูปแบบเสียง คุณลงชื่อเขาใช้ระบบผู้แลดูผู้แล อะไรคือผู้แล ผู้ดูแลเรียบร้อย นี่สนี่สินะ ระบบอัปเกรดที่พูดถึงกันนะ นี่คือผู้ช่วยเสียง ไม่เอานะ ฉันเพิ่งตื่นเองเนี่ย จะจำงานจะให้ฉันทำงานเลยไงไปตายซะไป หืมคะแนนผู้ดูแลลบหนึ่งอ้าว เวนกฎผู้พิทักษ์ข้อหนึ่ง ทุกคำที่เอ่ยมากำหนดชีวิตคุณ ระวังคำพูดให้ดี เจ้าช่วย ไม่มีใครฟังอยู่ซะหน่อย มีนี่ไง คุณไง คืออะไรวะ ฉันไงหรือเปล่า ไอ้ฉันไง ก็เกือบทุกคนแหละ <sighs> อะไรวะเนี่ยทำทำไมมีสายลับอยู่ในห้องแล้ววะ หัวหน้าสายลับระดับ A ออนไลน์แล้ว ทำไมฟังดูเหมือนแค้นใครอยู่งั้นเหรอ เพราะจะไปทำงานหรือยัง เออ ผมว่าพูดดีๆกว่านะหน้าแกดุมากเลย ได้เลยท่าน ตามที่ท่านบอกเลย คลื่นความถี่ของคลื่นเสียงบ่งบอกว่า เธอยังนอนบนเตียงอยู่เลยนะ ไหนบอกแล้วแต่ฉันล่ะ หัวหน้า ฉันไม่เห็นว่าหัวหน้าจะจำเป็นต้องวิเคราะห์เรื่องนี้เลยนี่ ชิ เด็กสมัยนี้ก็นะ โอ้ เอ็ม ที บี บวกหนึ่งคืออะไร และแล้วก็โกหก ฉันชื่นชมพลังบวกของเธอมากเลยนะ มันผ่านไปได้อย่างนิ่มนวลเสียอย่างนั้น เธอเป็นคนที่ด้านช้าที่สุดที่ฉันเคยเจอเลย บวกกับความอารมณ์ร้อนของเธอด้วยแล้ว อย่างน้อยก็โชคดีที่ไม่โดนตะคอกใส่แล้วนะ ไม่มีเวลาให้อู้แล้ว เพราะว่า อะไรวะ ทำไมคนมาเต็มเลย สแม็กทำงานทั้งวันทั้งคืน อย่าไปถึงพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย อย่าไปถึงพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย สายละกัน สายลับ ต่อสายอื่น อ๋อ มันไม่ได้อยู่ในห้อง มัน มันพูดกับเราในวิทยุ และเธอก็ไปโดยไม่กระพริบตาเลย แล้วเราจะทำอะไรได้เนี่ย เธอเป็นหัวหน้านี่ ฉันก็แค่ลูกน้อง เธอสั่ง ฉันก็ต้องทำตาม คุณมีข้อความยังไม่ได้อ่านสองข้อความ ฉันต้องการอ่านทั้งสองข้อความตอนนี้หรือไม่ คุณไม่ใช่ฉัน เอ้ย ไม่ได้อ่านนานในเกมแบบนี้ ไหนๆก็มีเวลาเหลือแอบอ่านสักสอง แอบอ่านสักข้อความก่อนแล้วกัน ค่อยไปแล้วกัน <laughs> ภารกิจบุกทลายห้องทดลองยาเสพติดผิดกฎหมายกับข่าวร่องเรือพาหนะขนส่งยาเสพติด แตกต่างกันยังไงวะ อ่ะ ดูนี้แล้วกัน ต้องรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานด้วยสินะ ยุม แฟลชแบ็ก เสียงที่คุ้นเคย ยุม โอ้ อยู่ๆก็จอมืด เกิดอะไรขึ้น ภารกิจบุกทลายห้องทดสอบยาเสพติดผิดกฎหมายผลลัพธ์ เมืองนี้อาจมองดูน่าอยู่หากมองจากภายนอก แต่ความจริงนั้นยาเสพติดผิดกฎหมายราคาแสนถูกกำลังระบาดไปทั่ว สแม็กแก๊งต้นตอของการผลิตและจำหน่ายยาเสพติด และกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด แก๊งนี้อาจจะยังไม่มีการจัดการที่ดีนัก แต่ นั่นทำให้การระบุตัวตน และห้องทดลองยากขึ้นไปอีก แม้ว่าจะยากแค่ไหนเราก็สามารถจัดการทลายห้องทดลองยาเสพติด ซึ่งอยู่ในห้องครัวของร้านขายเกี๊ยวแห่งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ใช้ภาพ footage ฮะ ทำไมไม่ชัดเลยอ่ะ มันขี่มอไซค์ใช่ปะ หน้าเป็นลายแดงอย่าง อ๋อ flare หน้าแดงเป็น flare เลย ระบุเข้าไปก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวด้วยซ้ำ เดี๋ยวก่อน ไม่จะต้องขี่รถจักรยานมาเองเลยนี่ โครม ตอนนี้งบมันน้อยนะเว้ย จบภาพ footage Squad Hero Flare บุกทะลวงโจมตี สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลและทำให้ทรัพย์สินหายเป็นจำนวนมาก วอลลี่บอกว่าอะไรดี มันจะมากเกินไปแล้ว พวกสแม็กต้องถูกจัดการก่อนจะเป็นภัยมากกว่านี้ คงไม่มีใครอยากเห็นแก๊งยาเสพติดขนาดใหญ่แถวบ้านหรอก คงต้องรีบไปพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายแล้วสินะ ต้องสู้อะนะ <laughs> นี่ฉันต้องสู้เหรอ แต่ก่อนจะไปเช็คอุปกรณ์กันหน่อย เฮ้ย อะไรวะ เช็คอะไรนักหนาวะ เมื่อไหร่จะเริ่มเกม ไม่น่าหรอก ที่จะเตรียมพร้อมตลอดเวลานะ รองเท้า โอเค รองเท้าไวออกแบบเพื่อเดินระยะไกล เดี๋ยว ไม่มีรถขับเลย รถประจำตัวอะไรเงี้ยมีไหม นี่แหละของจำเป็นสำหรับงานฉัน กระเป๋า พวกสีเหลืองหมดเลย ไอ้นี่ชอบสีเหลืองแน่เลย กระเป๋าสะพายขาดไม่ได้เลย ต้องใหญ่พอเก็บหลักฐานวัตถุทั้งหมดได้นะ หูฟัง <laughs> และชิ้นสุดท้ายแต่สำคัญที่สุด หูฟัง ถ้าใช้เจ้านี่ฉันก็สามารถสื่อสารกับคนในทีมได้ทุกทุกตลอดทุกเวลา เอาละครบแล้ว โอ้ผมก็นึกว่าจะเอามาฟังเพลง โอ้ไปครับ ดูซิเป็นไงบ้าง กุ้ยตกงานกับหมาหัวเน่า คืออะไรวะ What the fuck กุ้ยตกงาน อ๋อ นี่มันของเก่าราคาถูกทั้งนั้นเลย แบบมองหมายถึงว่าจะมองไปทางไหนระหว่างเดินถนนน่ะเหรอ พอกันทีกับเช็คอุปกรณ์ ฉันเข้าใจว่าออฟฟิศต้องงัดงบอะนะ ต้องตัดงบ งัดงบ โอ้ยภาษาไทยกดหนึ่ง แต่ฉันไม่ได้ถูกดีไปกว่าพวกกุ้ยตกงานเลยนี่นะ อย่างน้อยก็ไม่ติดตาคนอื่นแล้วกัน เฮ้ยหล่อขนาดนี้เป็นกุ้ยตกงานอีกเหรอ ฉันก็ไม่ใช่ฮีโร่หรอกนะ ฉันมันก็แค่สายลับตามสั่ง ลงความสำเร็จ เป็นลงความสำเร็จอะไรอะ ดูก่อน ความสำเร็จอะไรหรือ ตอนนี้เรารู้จักกับหัวหน้าแค่ไลลี่ แค่สองคน มีกี่ chapter วันนี้ ห้า chapter ว้าว Jesus ก็อาจจะเพิ่มมาด้วย โอเค ซุม ถึงหรือยังเนี่ย ผู้พิทักษ์สายลับ B ลบสิบสอง B สิบสองดีกว่าเรียกอย่างนี้ดีกว่า พื้นที่เป้าหมายถนนแซนดอฟ ก็บอกแล้วว่าแค่วิ่งทำธุระเฉยๆ แต่พอไม่มีงานนักสืบก็ไม่มีธุระให้ทำเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต่างจากพวกกุ้ยหมากับหมาหน้าหมาเน่าเลย วู้คนขับ Uber What the fuck มันเมาปะเนี่ย เคบับนี่ถูกมากเลยนะ ถูกแถมยังอร่อยอีก พี่ชายขอลองหน่อยนะ นี่ นายอยากลองไหมล่ะ ไม่อะ ทำไมอะ ก็ไม่อยากอะ โอเค What the fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมกำลังพากบทสนทนากี่ตัววะ สี่ห้าตัว ก็ดูเรียบร้อยนี่ วู้อีก <laughs> วู้ เกิดอะไรขึ้นอะ เด้อ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ระวังตัวกันหน่อย หรือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระวังตัว ฉันต้องตามหาที่มาของอันตราย นี่ให้เจอ สแกนถนนพื้นที่โดยรอบ ฉันกวาดตามอง หาไปทางซ้ายและทางขวาอย่างช้าๆ ตรวจหาอันตรายที่มีอยู่ เออ หรือฉันจะทำหน้า หรือฉันจะทำตัวน่าสงสัยวะเนี่ย เคบับเนี่ย รสชาติเหมือนความหวัง มันคือรสชาติแห่งความหวังเลย ขอบใจ มันใจดีมากเลย อะไรก็อร่อยขึ้นหมดแล้ว หลังจากทาในขยะเนี่ย ฮะ อ่าอย่างฮะก็ตลกเลยกับ ตอนนี้ฉันชักอยากรู้สิว่าเคบับมีรสชาติเป็นยังไงกันแน่ <laughs> ย่างเกรียม ย่างเกรียม <laughs> โคตรตลกเลยว่ะ ที่ที่ ฉันโตมาน่ะ ทุกคนในละแวกบ้านฉันน่ะ ชอบกินเคบับกันหมดเลยอะ นายหมายถึงไอ้ที่ไม่ไหม้เนี่ยเหรอ นายย่างจนไหม้ไปหมดแล้วนะเนี่ย อย่าง อย่าคิดว่ารสเคบับรสชาติแย่สิ โอ้ บาร์บีคิว โอ้ คิดซะว่ามีรสชาติหลากหลายแล้วกัน รสชาติหลากหลายอะไรกัน ไอ้นี่ขี้ ขี้อวด ขี้แบบเหยียดว่ะ มันเหยียดแล้วเนี่ย เหยียดเหรอ แต่จริงๆก็มันก็ไม่ถูกต้องหรอกมันทำไม่อ่ะ ก็ฉันไม่ชอบก็แค่นั้นแหละแหวะ ไม่มีใครยอมใครเลยฮะ เถียงกันไปเถียงกันมา เฮ้ ฉันไม่อยากทะเลาะด้วยหรอก ไปตามความเห็นคนอื่นดีกว่า ได้เลย ฉันแน่ๆเลยล่ะ นี่นายวว่าไง สบายดีไหมกับ ฉันไม่อยากยุ่งด้วยหรอกนะเพราะว่าพวกนายน่ะ สบายดีไหม รีบตัดสินดีกว่า เออว่าไง คือฉันลองกินเคบับร้านรถเข็นตรงนี้นะมานามีน เดี๋ยวนะ ขอ ขอเริ่มใหม่ หลังจากนั้น เพราะงั้น เราเลยมาหาเธอ โหย เล่นนานเป็นบ้า เล่านานเป็นบ้า ฉันน่าจะไม่สนเรื่องบ้าๆนี่ เพราะงั้นเราเลยมาถามเธอ โอ้ อาหารมีหลากหลายรสชาติ นายต้องเคารพทุกๆรสชาตินะ แต่ฉันชอบแค่สิ่งที่ฉันชอบ ฉันไม่สนอย่างอื่นหรอก มีความเห็นสุดโต่งกันทั้งคู่เลย ฉันคงต้องเลือกใครสักคน แต่ฉันจะเลือกเข้าข้างใครดีล่ะเนี่ย ไม่รู้จักใครเลย ฉันว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดเห็นของเราเองอ่ะ ใช่แล้ว คนขับอูเบอร์กระโดดดีใจ พวกนายเห็นแก่ตัวมากๆเลยฉันชนะต้องขอบใจเธอนะ ใช่ไหม ก็คงต้องยอมรับแหละว่านายมันไม่มีประโยชน์ <laughs> อ่า เอ็ม ที พี ลบหนึ่ง โถ่เอ้ย นายพูดถูก ไม่มีประโยชน์ที่ต้องมาเปลืองพลังงานกับเรื่องที่ไม่ได้เงินเนาะ แต่ก็ขอบคุณที่สนับสนุนนะ ฉันเป็นแค่คนขับอูเบอร์ ถ้าจอดตรงนี้รอผู้โดยสาร เธอกับฉันก็เป็นครอบครัวกันแล้วล่ะ ถ้าเธอไปนั่งจะไปนั่งไหนก็ ฉันจะไปให้ส่วนลดละกัน ว่าแต่เธอทำงานอะไรอะ เป็นนักเรียนหรือเปล่า หรือทำธุรกิจ ฉันคือ แป๊บนึง <laughs> สต็อปก่อน หิวน้ำ คอแห้ง ทำไมหมอนี่ต้องมาถามเรื่องส่วนตัวด้วยวะเนี่ย อ๋อ มัน มันจะมาตีเนียนถามเรื่องส่วนตัว เพราะว่าเราเป็นครอบครัวกันแล้ว ถามทำไม ก็ว่าฉันยังหางานทำอยู่เลย เออ ถามทำไมวะ ฉันก็ต้องหางานทำน่ะสิ แต่เธอยังเป็นเด็กนักเรียนน่ะ ฉันจะได้พาไปโรงเรียน ถ้าเธอเป็นนักธุรกิจ จะได้พาไปบริษัทไง เข้าใจละ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีงานน่ะ ฉันทำตัวน่าสงสัยหรือเปล่ากับไม่สิ หน้า หน้าที่ฉันคือต้องตั้งคำถาม ฉันทำตัวน่าสงสัยหรือเปล่าเนี่ย ฉันคงต้องทำตัวเฉยๆฉันอาจจะดูน่าสงสัย ปิ๊บปิ๊บสนามวิทยุฉุกเฉิน นี่ไม่ใช่การซ้อม เอาละคดีที่หนึ่งติดตาม เริ่มต้น รุง ว้าว ว้าวว้าวว้าวว่าแต่อัดมาสิบห้านาทีเองเหรอ เอาเป็นว่า อันนี้เป็นตอน part ที่ศูนย์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อัดมาสิบห้านาทีแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ part ละ chapter เลยดีกว่า เหมือนอันนั้นเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า